สวัสดีครับ วันนี้พวกผมจะมานำเสนอเรื่องโครงสร้างข้อมูลครับผม เรื่อง Stack นำเสนอโดยโปรแกรม figma นะครับ สมาชิกจะมีผมนะครับ นาย Kiadtisak Pengsom รหัสนักศึกษา หนึ่งเจ็ดเจ็ด ครับ
สวัสดีครับ ผมนายอัดดานาน แก้วเรืองศรี รหัสนักศึกษา หนึ่งเจ็ดสาม ครับ
สวัสดีครับ ผมนายอริทัศน์ จอมโชติศิริกุล รหัสนักศึกษา หนึ่งเจ็ดศูนย์ ครับ
โครงสร้างข้อมูลนะครับ Data Structure คือหน่วยข้อมูลย่อยหรือประเภทข้อมูลที่ถูกจัดวางในรูปแบบที่เหมาะสม โดยมีการนิยามความสัมพันธ์ภายในกลุ่มข้อมูลให้มีรูปแบบและข้อกำหนดที่ชัดเจน ประเภทของโครงสร้างข้อมูล โครงสร้างข้อมูลเชิงเส้น Line Data Structure โครงสร้างข้อมูลไม่เชิงเส้น Non-line Data Structure โครงสร้างข้อมูลเชิงเส้นนะครับ Line Data Structure คือโครงสร้างข้อมูลที่สมาชิกแต่ละตัวเชื่อมกับสมาชิกตัวถัดไปเพียงตัวเดียว และมีลำดับที่ต่อเนื่อง จะมี Array Stack Linked List Queue Stack คืออะไรนะครับ Stack คือโครงสร้างข้อมูลแบบหนึ่งที่ถูกใช้ทั่วไปในการเขียนโปรแกรม โดยมีลักษณะเป็นการเก็บข้อมูลหลาย ๆ ตัวรวมไว้ด้วยกัน เป็นลำดับเรียงซ้อนกันเป็นชั้น ๆ สามารถเพิ่มหรือลบข้อมูลได้ หนึ่ง Stack นะครับ เท่ากับข้อมูล หนึ่ง ตัว
สแต็ก ความหมาย ความหมายของสแต็กนะครับ โครงสร้างข้อมูลสแต็ก ความหมายของสแต็ก สแต็กเป็นโครงสร้างข้อมูลแบบลำดับที่ใช้หลักการ LIFO Last In First Out ข้อมูลที่ถูกเพิ่มเข้ามาล่าสุดจะถูกนำออกก่อนเสมอ เปรียบเทียบได้กับกองจานในร้านอาหาร หยิบจานบนสุดก่อน องค์ประกอบของสแต็ก Data ข้อมูล ข้อมูลที่ถูกจัดเก็บในสแต็ก Top จุดบนสุดของสแต็ก ตำแหน่งที่ข้อมูลล่าสุดถูกเพิ่มเข้ามาและจะถูกนำออก Size ขนาดของสแต็ก จำนวนของข้อมูลที่สแต็กสามารถเก็บได้ ขึ้นอยู่กับการกำหนดขนาดแบบสเตติกหรือไดนามิก
หลักการพื้นฐานของสแต็ก พุช หมายความว่า เพิ่มข้อมูลลงสแต็ก ป๊อป หมายความว่า ลบข้อมูลจากสแต็ก ดึงข้อมูลบนสุดออก พีค หรือ ท็อป ดูข้อมูลบนสุดโดยไม่ลบออก ขั้นตอนวิธี สแต็กใช้ระบบ แอล ไอ เอฟ โอ ย่อมาจากคำว่า Last In First Out ซึ่งหมายความว่าข้อมูลที่ถูกเพิ่มล่าสุดจะถูกนำออกก่อนข้อมูลที่เพิ่มมาก่อนหน้า เพิ่มข้อมูลลงในสแต็กเรียกว่า Push การนำข้อมูลออกจากสแต็กเรียกว่า Pop สแต็กเต็มหรือไม่ สแต็กมีพอยน์เตอร์หนึ่งตัวที่ชี้ไปยังตัวบนสุดของสแต็กเพื่อเข้าถึงข้อมูลบนสุด การเพิ่มและลบข้อมูลผ่านทางเดียวก็คือ top นั่นเอง ตัวอย่างการนำสแต็กไปประยุกต์ใช้ในงานธุรกิจ หนึ่ง การจัดการประวัติการทำงาน Undo ทับ Redo ในซอฟต์แวร์โปรแกรมแก้ไขข้อความ เช่น Microsoft Word ใช้สแต็กในการจัดเก็บประวัติ Undo Redo เมื่อนำข้อมูลออก Pop ระบบจะย้อนกลับไปที่สถานะก่อนหน้า สอง การทำงานของเว็บเบราว์เซอร์ Backward Navigation เบราว์เซอร์ใช้สแต็กจัดเก็บ ยู อาร์ แอล ของหน้าเว็บที่ผู้ใช้เข้าชม เมื่อกดย้อนกลับ จะป๊อปหน้าเว็บล่าสุดออกจากสแต็ก สาม การจัดการงานในคอลเซ็นเตอร์ Stack Based Task Processing การรับสายของคอลเซ็นเตอร์อาจใช้สแต็กเพื่อจัดคิวลูกค้าที่โทรเข้ามา โดยลูกค้าล่าสุดที่รอจะถูกให้บริการก่อน พวกผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ